สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ่าว บึงกาฬนะครับ มื้อนี้บ่าว บึงกาฬพอดีผ่านมาเห็นพี่น้องแรงงานไทยนะครับ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสีมันครับ ขุดมันครับ อันนี้มันเทศครับพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ มันเทศมีแต่หัวใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับ พิกัดกะหม่องเก่านะครับ ภาคกลางตอนบนของประเทศอิสราเอลนะครับ โอ้ย มันพี่น้องเอ้ย แต่หัวใหญ่ครับ มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวถ่ายมันให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย มันพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ครับ โอ้ มันเทศ มีแต่หัวใหญ่ครับ มันก็สิค่ำแหน่จักหน่อยครับ โอ้ ย้อนแสง ย้อนแสงครับ นี่ครับ มันมีแต่หัวใหญ่ครับ นะครับ เฮ็ดแบบเป็นตารวยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วครับ มันก็จะค่ำแหน่จักหน่อย ก็สิบ่เห็น ก็สิบ่ค่อยชัดปานใดครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศ โอ้ สะออนครับ หัวใหญ่ดีครับ หัวบักใหญ่ครับ พู้นน่ะ หัวครับ หัวงามครับ ให้น้ำบ่ขาดนะครับ อาทิตย์หนึ่งนี่เปิดเทื่อละ 4-5 ชั่วโมงนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ มันก็เลยหัวงาม เต็มที่นี่อยู่ประมาณ 3 เดือนครับนี่นะ 3 เดือน 3 เดือนได้เก็บนะครับ หัวงามอีหลีครับนี่ครับ เบิ่ง โอ้ย สะออนครับพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนครับ ก็มีหัวใหญ่หัวน้อยปนกันครับ เดี๋ยวสิเก็บภาพไอ้ตอนมันสีมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เครื่องสีมันครับ ถ่ายใกล้ๆก็ได้ครับ อันนี้เครื่องสี โอ้ ขุดดีครับ ดินขุดง่ายง่ายง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นครับ เบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับ พุ้นอ่ะ แน่นอนเข้าท่าครับ อันนี้ก็เป็นของไอ้จอ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่ก็ได้การครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาไอ้ผัดบ่ให้น้ำเนาะ
แม่น
ปลูกไอ้ถิ่มไว้ซื่อๆเนาะ
ธรรมชาติ
เออ ต้องให้น้ำแม่บ่ อันนี้จักเดือนเก็บครับนี่ 3 บ่ เออ ผมก็ว่า 3 เดือนเด้ ผมมานี่ตลอดอะ ผมสังเกตเบิ่ง มันปลูกนี่ 3 เดือน ไอ้หลังจากหนาวแล้วเนาะ หนาวแล้วมันก็นำเลยเนาะ ปลูกอยู่ประมาณ 3 เดือนครับ ข้างในเป็นสีนี้เนาะ
มันมีหลายหลายอย่างครับ
อ๋อ หลายพันธุ์นะบ่
คือมันเป็นสีข้างในเป็นสีขาว สีซีด
สีซีดบ่ อ๋อ ตัวซีดข้างในสีขาว อ๋อ ตัวนี้บ่ครับ
แม่นบ่ ผมลำผิดบ่ หาบ่ได้เหรอ
แม่นบ่ หักด้วยเหรอ
ต้นน้ำเย็น
ข้างในสีขาว โอ้ รถสีก็งาม เออ เฮ็ดสองคนก็เหลือเฟือครับ เอามื้อเช้านี้อันเห็นอาหรับเก็บติ หมู่ว่า
จ้างอาหรับมาเก็บมันบ่ทัน
เออ เด็กน้อยแล่นแตกบึ้มๆอยู่เนาะ โอ้ เห็นแต่ฮ้องด่าเสียงกุ๊กๆอยู่เนาะ บ่ฮาเนาะ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างหน้าจักเบิ่งก่อน รถสีมันครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ก็มีแต่พี่น้องแรงงานไทยนะครับ โอ้ รถนี้รุ่นนี้ นี่ครับ เบิ่งลักษณะ สีแล้วมันสิเป็นรางไหลไหลไหล อันนี้ก็ขุดดิน ขุดดิน ขุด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  นี่ครับ โอ้ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็รวยแล้วครับ โอ้โห ดินมันอยากล่มแหน่หน่อยครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ็ดสองคนก็ได้ครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายคน เอา ออกกล้องดูเจ้า ออกกล้องดู โอ้ ออกดิ เอาเข้าเผินๆ นี่พอติ บ้านนี้มันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบว่ามันเป็นไอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหลายเนาะ มันเป็นไอ้ เขาเจ้าฮ้องหยังอะ ส่งออกทั่วโลกเนาะ บ่ล่ะ อิสราเอลน่ะ ถ้าบ่มีแรงงานไทยนี่ บ่ได้ครับ ส่งออกบ่ได้ นี่แหละ อันนี้มันสิมีรถปั่นใบนะครับ รถปั่นใบออกซะก่อน ปั่นใบ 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 ปั่นใบแล้วก็จั่งมาตัด จั่งมาไอ้สีนะครับ อากาศดีครับ ยามแลงค่ำๆ นะครับ 3 เดือน ไอ้พันธุ์หยังครับนี่ ชื่อพันธุ์นี่
จอร์เจียครับ
จอร์เจีย
ครับผม
จอร์เจีย
ประเทศจอร์เจีย
โอ้ ชื่อพันธุ์จอร์เจียว่าซั่นพี่น้อง ไงพี่น้องครับ พันธุ์จอร์เจียว่าซั่นพี่น้อง พันธุ์จอร์เจียว่าซั่น ลูกใหญ่อยู่นี่แฮงใหญ่ครับ อ๋อ โอ้เหรอ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ ท้ายคลิปก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ถ้าพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้บ่าว บึงกาฬนะพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็เอาเก็บมาฝากง่ายๆ นะครับ พอดีย่างกายมาก็เลยเห็นก็เลยเก็บภาพมาฝาก ถ้าบ้านเฮาเฮ็ดได้สิก็รวยนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ บ่มีหยังหลายครับ อยู่ดีมีแฮง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับผม